ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกระสาบซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างมาเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับซึ่ง ทั้งห้าเหรียญห้าปีพศนะครับ จึงที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้มีความรู้ได้ แลกประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับ เหรียญกระสาบนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกระสาบทั้งห้าเหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับนั่นคือเหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แบบนะครับค่อนข้างจะสวยมากๆครับแต่ ที่ยกเหรียญที่ยกตัวอย่างมาเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับไม่ใช่เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับชนิดคิวโปนิกเกิล ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบมิลลิเมตรน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ วงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยและเลขหนึ่งอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ ข้อความคำว่าบาทคำว่าบาทนะครับอยู่ปิดท้ายของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปดล้านหกหมื่น หกแสนนะครับหกแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่วันนี้แสงเทียนนำทางครับอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญนะครับ ก่อนเริ่มของหาเหรี ยญกันที่มีถ้าเป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ควรจะมองหาที่มีเหรียญ ยอดผลิตเยอะนะครับ ซึ่งว่าจะเป็นเหรียญที่หาง่าย ง่ายต่อการเก็บสะสมนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งราคา เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่า ยังไม่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ แต่ถ้าพี่น้องนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญ ที่มีราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูเหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เก็บสะสมกันเนื่องจากว่า อายุการใช้งานของเหรียญนะครับนาน หลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังน่าสะสมนะครับ เนื่องจากว่ารายละเอียดของเหรียญ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็น เหรียญกระสาบครับชนิดคิวโปนิกเกิลราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนมุมขอบเหรียญนะครับจะเป็นรูปเฟืองหยาบนะครับรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วนเบื้องบนนะครับ ด้านบนของเหรียญก็จะมีตัวอักษรประเทศไทยครับถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ สำหรับ ยอดผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยอดผลิตจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ หกแสนหกหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็อาจจะเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ แนะนำให้พี่น้องๆนะครับ ได้ หาสะสมกัน เนื่องจากว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ทางกรมกษาปณ์นะครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เรียกเก็บแล้วยัง ไม่มีข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่แน่ชัดว่า จะเหลือถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านหรือเปล่านะครับ หรือว่าหายไปกี่ร้อยล้านแล้วนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นี้ ซึ่งราคาก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็เพราะว่ายังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปครับ คือเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้หาสะสมกันเนื่องจากว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญนี้ก็มีการเก็บเรียกคืนไปเยอะแล้วไป เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญครับ ก็จะเป็น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับยี่สิบมิลลิเมตรน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัม ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทครับเป็นเหรียญชนิดคิวโปนิเกิลนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพ่อหลวงรเก้าของเรานี่เองนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับยอดผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านสองหมื่นเหรียญนะครับ สองแสนเหรียญนะครับขออภัยครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ยอดผลิตค่อนข้างจะเยอะสำหรับ เหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ก็คือเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะครับ ดู รายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ จึงอยากจะมาเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสม ควรมองหากันไว้เพราะว่าเป็นเหรียญที่ยอดผลิตเยอะหาค่อนข้างจะง่ายนะครับตามท้องตลาดตามทั่วไป อีกอย่างนะครับเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งมีข่าวออกมาว่า ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว เนื่องจากว่า ทางกรมกษาปณ์นะครับได้เรียกเก็บคืนเหรียญรุ่นนี้ไปเป็นบางส่วนแล้ว เรามาดูกันเหรียญต่อไปครับ นั่นก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ สภาพ ตัวหนังสือค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ข้อมูลของเหรียญก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับจะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ เบื้องบนก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั่นเองนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกันอย่าคิดนะครับว่าเป็นแค่เหรียญหนึ่งบาทจะไม่มีราคาค่างวดอะไรมากมายนะครับ ไม่แน่นะครับเหรียญหนึ่งบาท รุ่นนี้ภายอีกไม่กี่ปีข้างหน้าราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ การเก็บสะสมนะครับก็ถือว่าเป็นการออมชนิดหนึ่งนะครับ เราควรจะหัดเก็บหัดออมไว้นะครับเนื่องจากว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับจะไม่มีการ ผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ส่วน ยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับ สองแสนสามหมื่น เหรียญ ซึ่งก็ ยอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทชนิดหนึ่งบาทนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละยี่สิบห้าบาทนะครับ เรา ดูเหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ เหรียญสภาพค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว ด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ เป็น ส่วนด้านหลังก็จะเป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับพศที่ผลิตก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ส่วน ยอดผลิตก็คือสอง สามร้อยนะครับ สามร้อยแปดสิบห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ยอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ราคานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ราคาการประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบบาทนะครับ ถ้า เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว วันนี้นะครับแสงเทียนมา ซึ่งมาประเมินราคานะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วทั้งนั้นนะครับ ยังไม่ประเมินราคาเหรียญที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับ เนื่องจากว่า แสงเทียนก็ยังไม่มีนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี สำหรับ รุ่นแบบนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ